การตั้งวันที่และเวลานะคะ เราต้องแน่ชัดก่อนว่าในช่วงเวลาเนี้ยเราเป็นช่วงเวลาไหนนะคะ เพราะปกติแล้วมันจะเลื่อนตามช่วงเวลาตอนเย็นเท่านั้น อย่างตอนตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นช่วงเวลา 5 โมงนะคะ ช่วง 5 โมง 20 นะคะ เราก็ต้องมาเช็คตรงนี้ก็คือเราดึงสลักตรงนี้ก่อนนะคะ ดึงสลักแล้วก็เข็มวินาทีหยุดแล้วนะคะ เราก็หมุนเช็คดูนะคะว่าช่วงเวลาตอนนี้มันอยู่ตรงไหน ตอนนี้มันอยู่ตอนกลางคืนแล้วนะคะ จะเห็นว่าถ้ามันไปเข็ม อันนี้คือเวลาใกล้จะเที่ยงคืนแล้วพวกวันที่นะคะ ก็จะเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้เราเป็นตัวอย่างตอน 5 โมง 20 นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลื่อน ตอนนี้ก็คือตอนนี้ปรับตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น 5 โมงเช้านะคะ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ หมุนไปจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้มาเที่ยงวันนะคะ นี่ ค่ะ แล้วก็ 5 โมง ตอนนี้ 5 โมง 20 นะคะ ตั้งตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปก็คือตั้งเวลานะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราต้องการตั้งวันที่กับวันนะคะ เราก็ดึงสลักมาสักช่วงหนึ่ง ตัวเข็มวินาทีก็จะไม่ดิ้น ก็ยังดิ้นอยู่นะคะ คือหมุนด้านบนก็คือเป็นการตั้งวันนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวจุดแดงๆนะคะ อย่างวันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ ก็จะเอาไปอยู่ตรงตัว T ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ คือวันพฤหัส หลักการอ่านคือเริ่มจากวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร คือจากขวาไปซ้ายมือนะคะ อันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ แล้ววันนี้วันที่ 1 ก็คือหมุนลงนะคะ หมุนลงคือการตั้งวันที่นะคะ โอเคค่ะ เท่านี้เองนะคะ ก็คือดันสลักเข้าไปค่ะ นี่ก็จะเป็นการตั้งวันที่และเวลานะคะ